สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการทำงานของ ระบบ Basic CRUD laravel 7.3 นะครับผม มันก็คือระบบเพิ่มลบแก้ไขแสดงข้อมูลที่เขียนด้วย Framework laravel เวอร์ชัน7.3 นะครับ แล้วก็มีการใช้ตัว MDBootstrap เข้ามาตกแต่งหน้าตาให้ดูสวยงามแบบนี้ครับ อ่ะนะครับ มาดูการทำงานครับเมื่อเราเข้ามาที่หน้าหลักของตัวระบบ นะครับ ก็จะเจอโฮมเพจแบบนี้ใช่ไหมครับ เราต้องการจะเพิ่มข้อมูลเราก็คลิก add data ตรงนี้ครับนี่ครับ เป็นลิงก์นะครับ พอคลิกนะครับ ก็จะเจอฟอร์มในการเพิ่มข้อมูลเข้าไป นะครับเราก็ลองกรอกข้อมูลดูครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ คลิก add data นี่ครับ ข้อมูลก็จะเข้าไปอยู่ในตารางเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้น alert ว่า add data successfully นี่ครับผม แล้วก็ถ้าเราคลิก add data อีกทีหนึ่งเจอหน้าฟอร์ม แล้วก็เราคลิก add data เลย นะครับ มันก็จะมีการ validate ข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นแจ้งว่า field นี้นะครับยังไม่ได้กรอกข้อมูล นะครับผม สวยๆ งามๆ เรียบๆ แบบนี้นะครับ ต่อไปครับ การแก้ไขข้อมูล สมมติครับผมคลิกแก้ไขนี่ครับ ก็จะวิ่งมาที่หน้า edit page นะครับลองแก้ไขข้อมูลดูครับ แล้วก็เบอร์โทร คลิก update data นี่ครับ ก็จะขึ้นแจ้งว่า update data successfully นะครับมาส่วนของการ delete ครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม del หรือว่า delete ตรงนี้ครับคลิกทีนึงก็มี confirm ให้ครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ ข้อมูลก็โดนลบทิ้งไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับก็คือส่วน pagination ครับ นี่ครับ หรือว่าการแบ่งข้อมูลนะครับ เปิดดูแต่ละหน้านี่ครับ ก็มีการติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว source code นะครับ ผมจะแจกให้สำหรับคนที่นะครับ ต้องการนะครับ ผมจะแจ้งรายละเอียดนะครับ ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ว่าต้องทำอะไรยังไงนะครับ มีกติกากันนิดนึงนะครับ ตัว source code นะครับ ได้ไปแล้วก็เอาไปพัฒนาเพิ่มเติมได้ แล้วก็นะครับใน โฟลเดอร์ที่ผมจะแจกไปทั้ง source code เนี่ย ผมจะมีลิงก์นะครับ แจ้งว่า ผมไปเรียนมาจาก ที่ไหน นะครับ มีคอร์สฟรีให้ แต่เป็นคอร์สภาษาอังกฤษ นะครับผมจะแจ้งลิงก์คอร์สที่ผมไปเรียนมาด้วยนะครับ แล้วก็จะแจกโค้ดนี้ด้วย นะครับสำหรับคนที่ต้องการนะครับ อย่าลืมเข้าไปอ่านที่รายละเอียดของคลิปครับ ใต้คลิปว่าผมนะครับชี้แจงแล้วก็บอกกติการายละเอียดไว้ว่าอย่างไร นะครับนี่คือส่วนการทำงาน ต่อไปเราไปดูโค้ดกันนิดนึงครับ ตัว source code นะครับ ที่จะแจกไปนะครับ จะชื่อโฟลเดอร์ว่า laravel นะครับ แล้วก็ ตัวระบบจริงๆนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ชื่อว่า CRUD นะครับ CRUD นะครับอ่ะมาดูส่วนโค้ดของไฟล์ routing กันก่อนนะครับ ไฟล์ routing นะครับอยู่ใน web.php อ่ะนี่ครับที่มีการนะครับกำหนดเส้นทางการลิงก์นะครับ รับค่า post ค่า get ต่างๆสำหรับฟอร์มเพิ่มข้อมูล ฟอร์มแก้ไขข้อมูลการลบข้อมูลแล้วก็หน้าแสดงข้อมูลต่างๆ ซึ่งไฟล์ web.php นะครับอยู่ในโฟลเดอร์ routes นี่ครับนี่ครับ web.php นะครับผมอ่ะอันนี้ชี้แจงสำหรับคนที่ยังไม่เคยเขียนด้วยเฟรมเวิร์กนี้มาก่อนนะครับ ต่อไปครับไปดู controller ครับ controller ที่ใช้ชื่อว่า student controller นะครับ ซึ่ง student controller อยู่ในโฟลเดอร์นี้ครับ โฟลเดอร์ app แล้วก็ http แล้วก็ controller นี่ครับ student controller นะครับ คือ controller หลักที่ใช้กับระบบนี้นะครับ ใน student controller มีอะไรบ้าง ก็จะมีฟังก์ชัน index นี่ครับ ฟังก์ชัน index คือแสดงหน้านี้ครับ นี่ครับ หน้าหลักเลยนะครับ ต่อไปครับ ฟังก์ชัน create นะครับ ฟังก์ชัน create ก็คือหน้าฟอร์มที่ใช้ในการเพิ่มข้อมูลครับ ต่อไปครับ ฟังก์ชัน store นะครับ หรือว่าฟังก์ชันรับค่าจากฟอร์มไปเก็บลงในตาราง หรือว่าฟังก์ชัน save นั่นเองนะครับผมต่อไปครับฟังก์ชัน edit ก็คือเอาไว้เรียกหน้าฟอร์มในการแก้ไขข้อมูลมาแสดงครับ ก็คือหน้านี้ครับคลิก edit ปั๊บก็จะเจอข้อมูลเก่าก่อนใช่ไหมครับผมก็คือหน้าเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อัปเดตก็คือนะครับฟังก์ชันที่ใช้ในการรับค่าจากฟอร์ม แล้วก็ส่งไปอัปเดตที่ตารางนะครับ ส่งไปอัปเดตที่ตารางอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน del หรือว่าฟังก์ชัน delete ก็คือลบข้อมูลนั่นเองนะครับ นี่คือส่วนของ controller แล้วก็ส่วนของโมเดลก็มี student model นะครับ ก็จะอยู่ในนะครับไฟล์ที่ชื่อว่า student นี่ครับ student นี่นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ app เหมือนกันนะครับโฟลเดอร์ app นี่ครับ แล้วก็เจอ student.php เป็นโมเดลครับ ต่อไปเป็นไฟล์ layout หรือว่าหน้าฟอร์ม หรือว่าหน้าแสดงผลต่างๆ หรือว่าไฟล์ view นั่นเองนะครับอย่างเช่นฟังก์ชัน index นะครับฟังก์ชัน index ไป return view ชื่อว่า welcome มาใช่ไหมครับ ก็อยู่นี่ครับ อยู่ในโฟลเดอร์ resource นะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ view นี่ครับ ก็จะเจอ welcome.blade.php ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานี่ครับ ก็จะเจอนะครับการใช้ for each ในการวนซ้ำข้อมูลนะครับ แล้วก็แสดงข้อมูลจากตารางที่เราเรียกมานะครับต่อไปครับไฟล์ create นะครับ ก็ไปเรียก view ชื่อว่า create มานะครับ ก็คือไฟล์นี้ครับ create.blade.php ก็คือฟอร์มที่ใช้ในการเพิ่มข้อมูลนั่นเองนะครับแล้วก็ edit blade ครับ ก็คือไฟล์ที่ใช้ในการแก้ไขข้อมูลนะครับ ส่วน layout ที่เป็น template นะครับ เก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า layout นะครับ ก็คือการไปเรียกใช้งาน ตัว CSS JS ต่างๆของ MDBootstrap นะครับอ่ะอย่างเช่น เปิดขึ้นมาทั้ง 3 ไฟล์เลยนะครับ footer.blade.php main.blade.php แล้วก็ navbar.blade.php นะครับ ตัว navbar นะครับก็คือเมนูข้างบน อ่ะก็คือตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ที่เป็นสีน้ำเงิน มีคำว่า devbanban มีคำว่า home มีคำว่า add data นี่คือ navbar นะครับผมอ่ะทีนี้ครับ main นะครับ ตัว main blade ก็คือนี่ครับที่มีการเรียกไฟล์ CSS ต่างๆ มาใช้งานนะครับ แล้วก็ไฟล์ JS ต่างๆ แล้วก็มีการกำหนดครับว่าจะเรียกใช้นะครับ layout จากไฟล์อะไรบ้างนะครับ ต่อไปครับสุดท้ายก็คือ footer อ่ะนี่ครับ footer นะครับ footer ก็คือนะครับที่แสดงผลเป็นสีน้ำเงินด้านล่างตรงนี้ครับนี่ครับผมอ่ะนี่นะครับคือตัว source code ที่จะแจกให้นะครับ แล้วก็ไฟล์ database ครับอ่ะนี่ครับก็แจกให้เหมือนกันนี่ครับก็ได้รับไปแล้วก็ import เข้าไปได้เลยนะครับ ตารางหลักที่ใช้งานในโปรเจกต์นี้หรือว่าในระบบนี้คือตารางที่ชื่อว่า student อ่ะนี่ครับ มีข้อมูล demo ให้ด้วยอ่ะนี่นะครับผมอ่ะใครสนใจตัว source code นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปว่าต้องทำอะไรยังไงนะครับ ได้ source code ไปด้วยนะครับ ได้ลิงก์นะครับเข้าไปเรียนคอร์สฟรีด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับ สนใจก็อ่านรายละเอียดด้านล่างคลิป แล้วก็ติดต่อมาที่แฟนเพจนะครับ ขอบคุณมากครับ